นิทานลูกสุนัขกับผีเสื้อ การละครั้งหนึ่งนานมาแล้วมีลูกสุนัขตัวหนึ่งอาศัยอยู่ในบ้านหลังใหญ่ ลูกสุนัขตัวนี้ขี้เล่นมากชอบวิ่งไล่จับของเล่นและเล่นกับเด็กๆ วันหนึ่งลูกสุนัขกำลังเล่นอยู่ในสวนทันใดนั้นมันก็เห็นผีเสื้อตัวหนึ่งบินมาเกาะบนดอกไม้ ผีเสื้อตัวนั้นสวยมากมีปีกสีสันสดใส ลูกสุนัขรู้สึกตื่นตาตื่นใจมันอยากจับผีเสื้อมาดูให้ใกล้ๆ แต่มันไม่รู้ว่าจะทำอย่างไร ลูกสุนัขวิ่งไล่จับผีเสื้อไปรอบๆสวน แต่ผีเสื้อบินไปมาอย่างรวดเร็ว ลูกสุนัขไม่มีทางจับมันได้เลย ในที่สุดลูกสุนัขก็เหนื่อยมันนั่งลงใต้ต้นไม้ใหญ่และเริ่มร้องไห้ ทันใดนั้นนกฮูกตัวหนึ่งก็บินมาเกาะบนกิ่งไม้ นกฮูกถามลูกสุนัขว่าทำไมหนูถึงร้องไห้ ลูกสุนัขตอบว่า ฉันอยากจับผีเสื้อมาดูให้ใกล้ๆ แต่ผีเสื้อบินหนีไปเสียแล้ว นกฮูกหัวเราะและพูดว่า หนูจับผีเสื้อไม่ได้หรอกผีเสื้อเป็นสัตว์ป่าพวกมันชอบบินไปมาอย่างอิสระ ลูกสุนัขฟังนกฮูกแล้วก็เข้าใจมันเลิกเสียใจและลุกขึ้นยืน นกฮูกชวนลูกสุนัขไปเดินเล่นในป่า ลูกสุนัขดีใจมากมันเดินตามนกฮูกไปดูสัตว์ต่างๆ มากมาย ลูกสุนัขมีความสุขมาก มันรู้ว่าในป่าใหญ่ยังมีสิ่งมหัศจรรย์อีกมากมายให้มันได้ค้นพบ นิทานเรื่องนี้สอนให้เรารู้ว่า เราควรเคารพในอิสรภาพของผู้อื่น โลกนี้ยังมีสิ่งสวยงามอีกมากมายให้เราได้ค้นพบ อย่าเสียใจกับสิ่งที่เราทำไม่ได้